สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับชิคกี้พายค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับกินจุกินโชว์ของชิคกี้พายนะคะ ชิคกี้พายขอกอดทุกคนหน่อยสิคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเป็นสมาชิกของชิคกี้พายกดกริ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทุกคนเวลาชิคกี้พายอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ กินจุของชิคกี้พายนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ แล้วก็ชิคกี้พายจะมาทำโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ นั่นก็คือขนมรังผึ้งนั่นเองค่ะ หรือวาฟเฟิลนะคะ โอเคพร้อมกันหรือยังคะ โอเคไปเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะอุปกรณ์ของชิคกี้พายเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะนมค่ะ แป้งแพนเค้กไข่ไก่2ฟอง แล้วก็นี่ค่ะถ้วยของชิคกี้พายนะคะ ชิคกี้พายจะใส่กลิ่นวานิลาด้วยนะคะเอามือของเขาค่ะ โอเคชิคกี้พายทำเยอะๆเลยดีกว่า จากนั้นนะคะทุกคนคะตอกไข่ใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วเติมนมสดพอประมาณนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องตีแป้งนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีเครื่องตีแบบนี้นะคะ ใช้ส้อมคนคนคนแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าชิคกี้พายกลัวปวดแขนอะชิคกี้พายก็เลยใช้อันนี้นะคะ ค่อยๆตีไปนะคะ จนกว่าแป้งกับไข่จะเข้ากันนะคะ แบบสนุกมาก แป้งของเรานะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่กลิ่นวานิลานะคะ อร่อยมากค่ะเสร็จแล้วแป้งของเราก็จะเหนียวประมาณนี้นะคะชิคกี้พายทำจนชินแล้วค่ะ อร่อยมาก ที่จริงอ่ะมันจะง่ายกว่าถ้าเราไม่ทำเองก็คือไปซื้อค่ะ แต่เราก็จะไม่ได้ feel นะคะ butter ขาวหน่อย โอเค ทานิดหน่อยนะคะแต๊บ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 อย่าเยอะนะคะ แล้วก็เขี่ยหน่อยนะคะทุกคนคะ โอเค จากนั้นแล้วก็ปิดนะคะ รอสักพักหนึ่งค่ะ ชิคกี้พายมีจานนะคะ กินวาฟเฟิลให้อร่อยต้องกินกับนี่ค่ะ maple syrup นะคะ หรือน้ำเชื่อมเมเปิ้ลนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะอยากรู้ไหมคะว่าเขาทำน้ำเชื่อมเมเปิ้ลได้อย่างไรนะคะ เขาก็เอาเสียบเข้าไปในต้นเมเปิ้ลแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำเมเปิ้ลก็จะไหลออกมานะคะ เหมือนยางพาราอะค่ะ ว้าวทุกคนคะ กลิ่นหอมมากอะ ว้าว หอมมาก โอ้ my god นี่ค่ะ ชิคกี้พายขอชิมหน่อยนะคะ กินวาฟเฟิลหรือขนมรังผึ้งให้อร่อยต้องมี butter ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เอาวางไว้บนนี้นะคะ จากนั้นก็ oh my god ทุกคนคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ โอเค ชิคกี้พายพร้อมแล้วค่ะ อร่อยมาก หวาน หอม นุ่ม ได้กลิ่นทั้ง butter กลิ่นเมเปิ้ล แล้วก็ได้กลิ่นวานิลาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชิมแล้วอ้าปาก อ้าปากได้แล้ว ว้าว ทุกคนค่ะ ชิคกี้พายกินไป2ชิ้นแล้วนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวชิคกี้พายขอทำวาฟเฟิลของชิคกี้พายก่อนนะคะ แล้วชิคกี้พายได้มาเยอะๆเมื่อไหร่เดี๋ยวชิคกี้พายกลับมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ กินต่อแล้วนะคะ ทุกคนคะขนมรังผึ้งเนี่ยเราสามารถที่จะกินเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ ทอดไข่ดาวแล้วก็ใส่ตรงกลาง แล้วก็เอารังผึ้งอีกแผ่นหนึ่งมาโปะแบบนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ชิคกี้พายไม่ได้ใส่ไข่ดาวด้วยนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยนะคะ กินเป็นอาหารเช้าจะได้มีประโยชน์ต่อสมองของเรานะคะ วาฟเฟิลนะคะ สามารถที่จะกินกับช็อกโกแลตก็ได้ ซอสสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นนมข้นค่ะ อร่อยมากมายเลยค่ะ ชิคกี้พายมีแต่ <laughs> เมเปิลซีรัปค่ะ ทุกคนค่ะดูวาฟเฟิลของชิคกี้พายค่ะโอ้เป็นสีน้ำตาลหอมหวาน เหลืองนวลน่าทานมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนรู้วิธีการทำวาฟเฟิลแบบง่ายๆแล้วนะคะ ลองทำให้คุณพ่อคุณแม่กินดูนะคะ แล้วใครที่มีแฟนก็ลองทำให้แฟนกินนะคะ จะได้มัดใจแฟนอยู่ค่ะ อร่อยมากอ่ะพี่พายชอบ กินมากหวานนุ่มมาก ชิคกี้พายชอบแบบว่าใส่เมเปิ้ลเยอะๆนะคะ จะได้เยิ้มๆหวาน หอม หอมมากทุกคน หรือถ้าใครไม่ชอบกินแบบแผ่นแบบนี้นะคะ จะหมุนแบบนี้ก็ได้ค่ะนี่นะคะ ทุกคนค่ะอย่างนี้เห็นไหมคะแบบนี้ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายมีความสุขมากเลยค่ะ ทุกคนคะอ้าปากค่ะชิคกี้พายป้อนเร็วๆอ้าปาก ชิคกี้พายกินเผื่อแล้วกันนะคะ นะคะที่อยากจะให้ชิคกี้พายกินอะไรในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าชิคกี้พายจะได้มีตัวเลือกเยอะๆค่ะ ขอโซดาเพิ่มหน่อย ชิคกี้พายติดคอมากขอดื่มน้ำหน่อยนะคะชิคกี้พายรีบกินไปหน่อยอะกินโค้กหน่อยนะคะ ตอนนี้โล่งมากอร่อยมากจริงๆค่ะลองทำดูนะคะชิคกี้พายอยากให้ทุกคนมากินกับชิคกี้พายมาก ชิคกี้พายอิ่มมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ชิคกี้พายเคี้ยวไม่ค่อยไหวแล้วว่ะปวดแก้มอ่ะโอเคแต่ว่าก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะชิคกี้พายจะพยายามกินให้หมดนะคะ แต่ว่า เหนื่อยมาก 1 2 3 4 ตอนนี้นะคะชิคกี้พายอิ่มมาก เพราะว่ากินวาฟเฟิลไปด้วยชิคกี้พายดื่มโค้กไปด้วยนะคะ ตอนนี้อิ่มมากคอแห้งนะคะ oh my god แล้วตอนนี้หวานมากเลยนะคะชิคกี้พายรู้สึกว่าเมเปิลหวานชิคกี้พายไม่ใส่แล้วดีกว่า ใครชอบกินวาฟเฟิลมั่งคะชิคกี้พายชอบมาก อิ่มมาก ให้มันน้อย ว้าวเหลือ4ชิ้นสุดท้ายนะคะ แต่เป็นชิ้นเล็กนะคะ ทุกคนคะเหลือ 2 ชิ้นสุดท้ายนะคะชิคกี้พายกินพร้อมกันเลยดีกว่า คำสุดท้าย ตามด้วยโค้กนะคะ ดูกันค่ะหมดแล้วค่ะวาฟเฟิลของชิคกี้พายหมดแล้วนะคะ ชิคกี้พายว่าชิคกี้พายคงต้องออกกำลังกายอย่างหนักแน่นะคะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็สนุกไปกับการกินวาฟเฟิลกับชิคกี้พายนะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะเว้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามชิคกี้พายด้วยนะคะชิคกี้พายรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย